ซุปเปอร์โบ๋ ซุปเปอร์ไบค์
สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Super Boh Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคันนี้ขายนะครับรถในวันนี้ก็จะเป็น Nissan March นะครับปี สองพันสิบเอ็ด รองท็อปอ่าตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็น วี แอล นะครับมี Push Start แต่คันนี้ไม่มีแค่ Push Start อย่างเดียว นอกนั้นเหมือนกันเลยครับมี Airbag สองลูกเป็น Air Auto ก็รายละเอียดเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนราคาจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ Let's go โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านนอกภายนอกรอบนอกกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่าหลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับจะเป็นรถเดิมๆรถบ้านๆเลยนะครับผมก็คันนี้นะครับเอ่อเรียกว่าสภาพเนี่ยก็เอาไปก็ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับอืมอ่าเป็นไงครับรอบนอกรถไม่เคยมีโดนหนักนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับสีขาวรอบๆครับดูรายละเอียดสียังเงางามอยู่ครับจะมีรอยก็มีรอยบ้างครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานเนาะรถมือสองนะครับตามภาษารถมือสองอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูฝาด้านหลังกันบ้างอ่าโอเคครับอ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้อ่าหลุมยางอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้มีของอยู่ด้วยอึ๊บอ่าอ่านี่ครับหลุมยางอะไรสวยครับไม่มีรอยปะไม่มีรอยอาร์คไม่มีรอยเชื่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นครับอืมมายังไงอย่างนั้นครับเดิมโรงงานอ่าภายในกุข้างก็จะประมาณนี้ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันบ้างครับไฟท้ายยังสวยงามอยู่เห็นไหมครับสปอยเลอร์หลังสวยงามอยู่ครับโฟกัสไหมโฟกัสไหมอ่านี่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 สวยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ เริ่มจากนี่ก่อนเลยแผงประตูเดิมๆนะครับผม นี่ประมาณนี้ นะครับ อ่าพวงมาลัยยังสวยอยู่นะครับยังไม่ลอกนะครับเนี่ย ผิวมันยังไม่ลอกนะ ยังสวยงามอยู่โลโก้นิสสันอยู่ครบแอร์แบ็กอยู่ครบนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมโรงงานนะครับตำหนิไม่มีนะครับผมไม่ขาดนะครับไม่มีตำหนินะอันนี้กระเป๋าผมนะครับมาไม่มีอะไรแน่นอน อ่านี่คอนโซล ฝั่งซ้ายนะครับนี่มีแอร์แบ็กนะครับนี่มีแอร์แบ็กนะแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะ นี่อ่าโอเค ครับ นี่แผงแอร์นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ช่องแอร์นะครับไม่มีหักนะครับผมครับแล้วก็วิทยุเป็นเดิมโรงงานนะครับแล้วก็แอร์ออโต้นะครับผมไม่ใช่เป็นมือหมุนแบบเตาแก๊สแล้วนะ อ่าเกียร์ออโต้ โอเค เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ โอเคครับผมด้านหลัง ก็จะประมาณนี้อ่าเบาะผ้านะครับเหมือนกันครับ นี่ สวยๆครับ ไม่มีขาดนะครับไม่สกปรกไม่เหม็นอับนะครับไม่ด่าง นะครับสภาพ สวยงามมากๆครับอ่าประมาณนี้ เรามาดูมุมนี้กันบ้างอ่ะมุมกว้างๆจากตรงนี้ ด้านหลัง อ่า โอเคครับไฟส่องแผนที่ติดครบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อ่าโอเค ชึ่งเดียวติด รถปกติแล้วครับ เครื่องสมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ครับ อ่า นะครับผมเดินนิ่งๆเรียบๆครับ อืมประมาณนี้ อ่านี่นะครับ นี่ครับ สวยงามแห้งครับแห้งๆไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มไม่มีอะไรนะครับ อ่าเม็ดอาร์คเดิมกาวเดิมนะครับ นี่ครับ อาร์คเดิมกาวเดิมแต่ว่าอ่าคันนี้ไม่มีหนักมานะครับแต่ว่าที่มีก็คือเขามีเบียดฝั่งนี้มาบ้างนะครับเนี่ย แก้มซ้ายนะครับมีมีมีเบียดเบียดมาบ้างแต่ว่าไม่ใช่หนักแน่นอนครับผม อืม โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ ฟังเสียงเครื่องยนต์อีกครั้งครับ อืม นิ่งๆเงียบๆครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถคันนี้และสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ Facebook ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยผมจะเอาคันไหนมาขายอีก หรือว่าจะมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถ ผมจะมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ